สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมหัวเลสนะครับ สำหรับหัวเลสนี้แยกมาจากชุดกรรมการนะครับผม นี่นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองลงยาแดงนะครับ ลงยาสีสีนะครับ เห็นไหมครับ มีสีแดงนะครับ พื้นแดงนะครับ ซุ้มข้างในเป็นสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ขอบข้างนอกนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ขอย้ำอีกทีนึงนะครับ แยกมาจากชุดกรรมการนะครับสำหรับ หัวเลส อันนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นรุ่นรวย รับทรัพย์นะครับ99นะครับ ลักษณะพิเศษก็คือการต่อโค้ด9ถึง10 ตัวนะครับ เห็นไหมครับ หลวงพ่อพัด ให้ดำริสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะสมทบทุนนะครับ สร้างโรงพยาบาลสงฆ์นะฮะ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะสำหรับด้านหน้านะครับ ก็จะมีหนุมานนะครับสองตนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนะฮะ คล้ายๆพัดยศนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้มีคำว่าร่ำรวยนะครับ นี่นะครับ เรามาลงกล้องกันเลยดีกว่าครับ ผมก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ได้มาแบบ เลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หายากนะครับ สร้างน้อยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาคู่กันกับชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการก็จะเป็นเลสนะครับ นี่นะครับ มาคู่กันกับเลสของชุดกรรมการนะครับ นี่ฮะหน้าหลวงพ่อก็จะคมชัดเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อกระไหลนะครับ ลงยาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหนุมานนะครับ อีกตนหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ ด้านหน้านะครับ โอเคครับ เรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ด้านหลังก็จะมีถุงทองนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ นี่นะครับ ถุงทองนะครับ ก็มีอักขระยันต์นะครับ แล้วก็มีนางกวักนะครับ นี่นะครับ สองต้นนะครับ อยู่ด้านคู่กันเลยนะครับ ก็จะมีการต่อโค้ดลงไปนะครับ เห็นไหมครับ พอพานนะครับ แล้วก็99นะครับ ด้านล่างนางกวักนะครับ ตอนนี้ก็จะมี การต่อโค้ดเนี่ยอีกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ พอพานนะครับ แล้วก็มี รัศมีล้อมรอบนะครับ หรือว่าดาวกระจายนะครับ เห็นไหมครับ พอพานก็จะอยู่ตรง กลางดาวกระจายนะครับ ด้านบนครับ เห็นไหมครับ เลข9นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ2 4 6 8 9 ตัวนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ลักษณะพิเศษของหัวเลสกรรมการนะครับ นี่นะ เห็นไหมฮะ ก็จะมีเลข9เยอะๆแบบนี้นะครับผม นี่นะของแท้เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะฮะอักขระ เห็นไหมครับ เป็นตัวหนังสือจมลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มีคำว่า รอพอนะครับ ก็คือหลวงพ่อนะครับ พ่อพัดนะครับ บุญญากาโมนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับชัดๆเลยนะครับ วัดห้วยด้วนนะฮะเป็นตัวหนังสือจมลงไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะบุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม นี่ฮะด้านนี้ก็จะเป็นยันนะครับ ยันตีนิสิงเหนะครับ แบบนี้นะครับ นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม นี่นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อยากเอามาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ว่ามันหายากนะครับ หัวเลสแบบนี้นะครับ ชุดกรรมการวัดสร้างนะครับ โอเคครับกราบสวัสดีครับ